เช้านี้ราคาทองโลกเปิดตลาดที่ระดับ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ สำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก หนึ่ง บาท เปิดตลาดราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหกร้อย บาท ข่าวสารทองคำประจำวันราคาทองคำโลกปิดลบ สาม ดอลลาร์ หลังเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ตามการอ่อนค่าลงของบรรดาสกุลเงินหลัก ไม่ว่าจะเป็นเงินปอนด์อังกฤษ หรือสกุลเงินยูโร จากการที่ตลาดคาดหวังการทยอยลดดอกเบี้ย อย่างไรก็ตามทองยังได้แรงหนุนจากความตึงเครียดจากสงครามระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน อีกทั้งกระแสคาดการณ์เฟดลดดอกเบี้ย สาม ครั้งในปีนี้ สำหรับสัปดาห์นี้แนะติดตามผลการประชุมธนาคารกลางหลัก รายงานข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐ และรายงานผลประกอบการของบรรดาหุ้นเทคโนโลยี สำหรับมุมมองทางเทคนิค ราคาทองคำภาพรวมใหญ่ ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นในกราฟรายหนึ่งวัน แต่ภาพรวมระยะสั้นถึงกลางยังอยู่ในเทรนขาลง โดยเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน รับไว้อยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบหก ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ หากไม่หลุดโซนดังกล่าว ยังทยอยเก็งกำไรฝั่งซื้อระยะสั้นได้ สำหรับมุมมองขาขึ้น อาจต้องรอให้ทองกลับไปยืนเหนือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้อีกครั้ง ฝั่งซื้อจะกลับมาได้เปรียบตลาด